อ่ะวันนี้ก็มานำเสนอ รถวัยรุ่นครับ รถวัยรุ่นเบรกไม่มี รถวัยรุ่น หนึ่งร้อยสิบ ไอ ดูครับเขาทำมา อ่า กรองอากาศถอดออก แล้วก็ใส่ท่อรถสิบล้อเข้าไป แล้วก็ ชักยาวมาเกือบถึง บังโคลนหน้าเลย ก็มาทำการดูแล service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้หน่อย จัดโมตุนไปให้หน่อย ดูดิว่าจะยกล้อได้ถึงเกียร์ไหน
Yes.
อันนี้ก็ เติมไปแล้ว วัยรุ่นทรงแบด แต่เขาก็ไม่ได้ไปขี่ รบกวนใครเขานะครับเขาก็ขี่แถวบ้านนี่แหละแต่ก็พูดไปงั้นแหละ ก็ให้ความรู้เขาไป ขี่ในถนนไม่ใช่สนามแข่ง ให้คำนึงถึงความปลอดภัย นี่ก็ อ่าโอเคอยู่ในขีด ในระดับ ตามสเปคครับร้อยสิบ ร้อยสิบเวฟร้อยสิบ ใช้ ศูนย์จุดแปด ไม่ถึงลิตรครับ ศูนย์จุดแปด นี่ก็จัดของดีไปเลย เดี๋ยวรู้เรื่อง ออกตัวจะเอียดไม่เอียด ออกตัวถ้ามีรถตัดหน้าก็ดังเอียดอะเบรกครับ <laughs> เบรกดังเอียด <laughs> ก็นี่คือสี มันเครื่องเก่าที่ หลังจากที่เขาไปทำลูกมาแล้วก็ สีก็จะไม่มีความหนืดแล้ว เหลวเป็นโจ๊กละ เหลวเป็นโจ๊กผสมถ่านละ ไม่มีความหนืดละ ก็จัดไป สามพัน พัด โอ ที สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับตามสเปคเลยก็คือ ศูนย์จุดแปด เลยนะครับ ศูนย์จุดแปด เลย อ่ะใครสนใจ แก๊งไอ้บอสคนหล่อก็มานะแก๊ง มีจะคนวะในแก๊งนะ มาต่อคิวมาต่อคิวกันได้มาต่อคิวกันได้
เยอะครับ
เพราะว่าล็อตนี้สั่งมายกลังล็อตนี้สั่งมายกลังโมตุนสั่งมายกลัง ก็ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด อันนี้ก็ น้ำมันมันมีเยิ้มออกมานะไอ้น้อง
ใช่ครับ
เออ ปะเกนปะเกนไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนหมดครับ
ปะเกนเปลี่ยนทำไมมันยังซึมอยู่วะ จ้างที่ไหนประกอบมาให้เนี่ย โฆษณาให้เขาหน่อยสิ
ข้าวดอกไม้ครับ
บ้านคำดอกไม้อ๋อ เออโฆษณาให้เขาหน่อย เผื่อจะได้มี เอฟ ซี ท่อเลดโอ้ วัยรุ่น วัยรุ่นขับได้ยังผมขับไม่ได้แล้วผมแก่แล้ว เขาก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาจะไปออกทริปสงกรานต์ ก็เลยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ดูแลให้เขาหน่อย ก็ฝากไว้นะน้องๆหนูๆทำลูกมาก็ดูแลน้ำมันเครื่องด้วยไม่ใช่ว่าอยากแรงแต่น้ำมันเครื่องใช้กะโหลกกะลามันก็ไม่แรงนะ ดูแลต้องดูแลระบบขับเคลื่อน ระบบหล่อลื่นด้วย แปลว่านั่นมาเดี๋ยวฉีดโซ่ให้ นั่นน่ะวางอยู่รถไถนะตาไหนเก็บมาแล้วบอก นั่นน่ะว่าเห็นวางอยู่นั่นแหละ ดี ดับเบิลยู สี่สิบ อ่ะ เห็นไหมเออนั่นแหละเอามาเดี๋ยวฉีดโซ่ให้โซ่โซ่มันแห้งแล้วนี่ โซ่แห้งแล้ว อืม ไม่ต้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น โอเคประมาณนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวฉีดโซ่ให้เขาหน่อย โซ่เขาแห้ง เลยหล่อลื่นนะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ